ต้องลองเราต้องลอง นี่เลย ซูชิ ไข่กุ้งก่อนเลย อือหือ แจ่ม เฮ้ยแซลมอนแซลมอน อืม ดูโต อืมแซลมอนเลยนะ อือหือ เนื้อนิ่มมาก ลองดูลองลอง อืม โอ้โห ของทีเด่นเลยนะเนี่ย ของ
เกมมันดีน่ะ
อืม อืม เด็ด เนี่ย ว้าวอันนี้กุ้งดองกุ้งดอง เขาเรียกดองซีอิ๊ว นี่เลย ตัวใหญ่นะเนื้อแบบแน่นๆ มา
อร่อย
อืม
สั่งเพิ่มมา
ลองไปจิ้มดูนี่ก็ อร่อยดีอ่ะ
อร่อยดีอ่ะ
ลองนี้ลองจิ้มดู
อืมร้อน
จิ้มซีฟู้ด โอ้ยยุบ ได้เลย
กินแล้วแม่นั่น
โอ้ยนี่
ใส่น้ำจิ้มเยอะๆเออ
เนื้อเน้นๆโอ้ย
มันถึงจะไม่คาว
น่ากินมาก ไข่แบบร้อนๆเลยเนี่ย
ก็ถ้าเรากิน สามสี่ถาดเราก็คุ้มละอืม
น้ำจิ้มเรา นี่เลย
นี่ก็ยี่สิบนะ
อืม
อืมยี่สิบตัว
เนื้อนิ่มมาก เนื้อนิ่มจริงๆมาต้องลองแล้วเนื้อนิ่ม เนื้ออร่อยอย่างนี้เนี่ย ลอง